สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงข่าวใหญ่ข่าวดังข่าว อิมมิเกรชั่นเกี่ยวกับร่างกฎหมาย อิมมิเกรชั่นของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ คือเนื่องจากว่า วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ก็ร่างกฎหมายหรือบิลตัวนี้เนี่ยนะคะ ได้ส่งยื่นเสนอสภาคองเกรสไปนะคะ ซึ่งบิลตัวนี้เนี่ยมันมีชื่อเรียกว่า The U S Citizenship Act of สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยที่ว่ามันเป็นวันเดียวกับวันที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้สาบานตนเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะคะ และในคลิปนี้เนี่ยพี่มดก็อยากจะมาพูดคุยแล้วก็สรุปสาระสำคัญเกี่ยวกับบิลร่างกฎหมายตัวนี้นะคะ รวมไปถึงในส่วนที่สองเราจะมาคุยกันเรื่อง โอกาสความน่าจะเป็นที่บิลตัวนี้เนี่ยจะผ่านสภาคองเกรสแล้วก็ออกมาเป็นกฎหมายใช้ได้จริงๆนะคะ แล้วก็เราจะคุยกันว่าระยะเวลาในการ ที่บิลตัวนี้ที่มันจะแบบ มันจะใช้เวลานานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค เพราะว่ามีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยสงสัยตรงนี้มาก คือตื่นเต้นสงสัยแบบถามพี่มดแบบเฮ้ยจริงไหมมันจะเป็นไปได้ไหมมันจะนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาคุยกันนะจ๊ะ อาจจะไปเร็วๆหน่อยตื่นเต้นมากถ้าเกิดพูดลิ้นรัวพูดลิ้นพันกันต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ สิ่งที่พ่อแม่พี่น้องทุกคนตื่นเต้นกับบิลนี้มากๆเลยก็คือ Amnesty นะคะ หรือนิรโทษกรรมการให้อภัยโทษกับโรบินฮูดประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนที่อยู่ในอเมริกาตอนนี้นะคะ ได้มีโอกาสเป็น citizenship ได้มีโอกาสเป็น citizen ภายใน แปด ปีโดยคุณเนี่ยจะต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่เป็นภัยต่อสังคม และคุณจะต้องเป็นบุคคลที่เสียภาษีนะ แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดว่า กฎหมายนี้ผ่านเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะสมัครขอวีซ่าชั่วคราวที่เขาเรียกว่า temporary legal status โดยที่พอคุณถือวีซ่าชั่วคราวตัวนี้คุณก็มีคุณก็จะได้ work permit ได้ travel permit มีสิทธิ์ที่จะทำงานแล้วก็เดินทางเข้าออกประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะ พอคุณถือไอ้วีซ่าชั่วคราวตัวเนี้ยที่เขาเรียกว่า temporary legal status ครบ ห้า ปี คุณก็มีสิทธิ์ที่จะสอบใบเขียว นะ แล้วถ้าเกิดคุณใบเขียวคุณได้อนุมัติ แล้วคุณถือใบเขียว สาม ปี ครบ สาม ปีปุ๊บ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะสอบเป็น ยู เอส Citizen นะคะ โดยที่คุณก็จะต้องแบบว่าผ่าน criminal record ผ่านการสอบ civil test ผ่านผ่านการสอบภาษาอังกฤษ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามกฎเกณฑ์นะคะ อันนี้ก็คืออย่างแรก อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่า คนที่ถือสถานะเป็น DACA หรือเด็กที่เขาเรียก Dreamers เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะยื่นขอใบเขียวได้ทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องรอ ถ้าเกิดว่ากฎหมายตัวนี้ผ่านออกมานะ แล้วพอหลังที่เขาถือใบเขียวครบ สาม ปีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอสัญชาติอเมริกันได้นะคะ และต่อมาเนี่ย เขาก็ยกเลิกเขาเรียกว่า วีซ่าแบนอะที่เรียกว่าบาร์ถ้าเกิดว่าคุณที่โดดวีซ่าหรือคุณที่อยู่เกินวีซ่าหกเดือนแล้วคุณก็จะติดบาร์สามปีใช่ไหมที่คุณจะเข้าไม่ได้หรือถ้าเกิดว่าคุณอยู่เกินวีซ่าคุณไปหนึ่งปีคุณก็จะติดบาร์สิบปีก็คือว่าแบนเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาไม่ได้ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะยกเลิกด้วยนะและในส่วน เขาก็จะให้ความคุ้มครองกับคนที่เรียกว่าให้ให้โอกาสกลุ่มที่ใช้แรงงานหรือว่าได้ได้ค่าแรงงานต่ำเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะยื่นขอใบเขียวได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องรอนะคะโดยกลุ่มคนที่เรียกว่าใช้แรงงานหรือว่าได้ค่าแรงต่ำเนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่ถูกเพราะว่านายจ้างเนี่ยกดขี่ข่มเหงทางด้านแรงงานหรือว่าโดยแบบ ได้ได้เงินได้เงินต่ำกว่าเขาเรียกว่ากฎหมายแรงงานกำหนดแล้วก็โดนเจ้านายขู่ว่าจะแบบส่งแบบเรียกไอซ์มาจับอะไรแบบนี้ก็จะได้รับความคุ้มร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะก็จะมีการเรียกว่าปฏิรูปเลยค่ะขั้นตอนการทำงานของอ่าเรียกว่าทั้งระบบเลยนะ ยู เอส ซี ไอ เอส อะไรแบบนี้คือจะทำงานให้เร็วขึ้น processing time เนี่ยจะได้สั้นลงแล้วก็รวมถึง สะสางเคสที่ค้างค้างอยู่เคสที่ backlog นะคะคือพิจารณาเคสเก่าๆให้เรียกว่าให้เร็วขึ้นและรวมไปถึงการเพิ่มจำนวนโควต้าวีซ่าในหลายๆประเภทนะคะยกตัวอย่างเช่นไอ้ U Visa เนี่ยนะคะคือเป็นวีซ่าที่เขาเรียกว่าคนที่เป็นเหยื่อทางอาชญากรรมเนี่ยนะคะจากเดิมเนี่ยเขาให้โควต้า ปีละ หนึ่งหมื่น เนี่ยก็คือเพิ่มเป็น สามหมื่น นะคะและจากนี้เนี่ยเขาก็จะเพิ่มเพิ่มโควต้าวีซ่า DV Lottery หรือว่าใบเขียวลอตเตอรี่เนี่ยนะคะซึ่งปกติเนี่ยปีละ ห้าหมื่นห้าพัน วีซ่าเนี่ยเพิ่มมาเป็น แปดหมื่น วีซ่านะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะและจากนี้เนี่ยก็มีการเขาเรียกว่าเขาจะให้สถานะวีซ่าชั่วคราวกับคนที่ ยื่นสมัครขอใบเขียวให้กับ Family Family Base ก็จะมีให้แบบคู่สมรสพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่ขอให้การคนที่เป็นสปอนเซอร์เนี่ยนะคะพอสมมติว่า ยู เอส ซี ไอ เอส เขาอนุมัติเคสของคุณแล้วเนี่ยคือคุณก็ไม่ต้องรอนอกประเทศเขาให้เขาจะให้คุณเนี่ยมารอรับใบเขียวในประเทศสหรัฐอเมริกา นะ และจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเพิ่มเขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ทำให้วีซ่าทำงานเรียกว่าให้โควต้าวีซ่าทำงานมากขึ้นแล้วก็ให้ให้วีซ่าทำงานกับคู่สมรสของ เอช วัน บี แล้วก็ ให้โอกาส นักเรียนนะคะคนที่ถือวีซ่านักเรียนเนี่ยคนที่จบทางด้านแบบ STEM STEM ก็จะเป็นพวก Science Technology Engineering Mathematics อะไรเนี่ยนะคะได้ได้มีโอกาส ขอวีซ่าทำงานแล้วก็มีโอกาสทำงานใช้ชีวิตในประเทศสหรัฐอเมริกาได้ง่ายขึ้นนะคะรวมไปถึงคนที่ เขาเรียกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการคัดกรองคนที่เดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือตรงแถว border ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่ามาทางเครื่องบินมาทางรถยนต์หรือว่ามาทางเรือเนี่ยคือทาง border เนี่ยจะมีการคัดกรองเพิ่มมากขึ้นนะเรียกว่าให้มัน ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอันนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ระบุรายละเอียดมานะคะไอ้ปลอดภัยมากขึ้นเนี่ยมันจะหมายความถึงว่าคุณจะเดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกายากขึ้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเออมันก็ยังเป็นที่เป็นข้อสงสัยอยู่นะคะว่าเขาจะทำอย่างไรมีอีกตัวหนึ่งที่พี่มดอ่านเจอในไอ้ fact sheet เนี่ยนะคะแล้วแบบว่าตื่นเต้นก็คือไอ้ตัว policy no ban act เนี่ยนะคะ no ban act ก็ มันคือการแบบว่ามันเป็นพระราชบัญญัติสั่งห้ามเดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาที่มันคือตัวเดียวเหมือนกับพูดง่ายๆว่ายกตัวอย่างเช่นก็คือไอ้ไอ้ proclamation ที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ได้เขียนได้แบบเซ็น executive order สั่งห้าม คนต่างด้าวเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละค่ะมันคือพอ ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเสนอ ร่างกฎหมายตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะลดลดอำนาจประธานาธิบดีในการที่จะเซ็น executive order ในอนาคตว่าอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็ไอ้ No Ban Act ตัวเนี้ยมันก็แบบว่าจุดประสงค์ก็คือว่าคือไม่ให้เลือกปฏิบัตินะว่าประเทศที่จะเดินทางเข้ามาในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ว่าจะด้วยเรื่องบอกว่าทางศาสนาที่มีมุสลิม ban หรือที่ว่ามีเรียกว่า African ban อะไรเงี้ยว่าคุณจะแบบว่า เชื้อชาติมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยก็คือจะไม่มีจะไม่มีการแบบว่า ออกแบนก็คือ No Ban Act คือประธานาธิบดีคนต่อๆไปในอนาคตเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมา เซ็น executive order แบบว่าสั่งแบนคนนั้นแบนคนนี้อะไรแบบนี้คือเรื่องนี้มันมันเป็นค่อนข้างเป็น big thing นะสมมุติว่าถ้าเกิดว่าไอ้ No Ban Act ตัวเนี้ยมันผ่านคอนเกรสขึ้นมาอืม และนี่ก็เป็นสรุปสาระสำคัญแบบคร่าวๆนะคะ คือบิลตัวนี้เนี่ยมันดูแล้วแบบว่าเป็นความฝันเป็นความหวังมากๆเลยแต่ว่ามันจะเป็นจริงได้หรือเปล่านี่ไม่มีใครรู้นะคะร่างกฎหมายตัวนี้เนี่ยจะผ่านสภาคองเกรสหรือไม่ก็ไม่รู้แล้วสภาคองเกรสจะอนุมัติออกมาเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับได้จริงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้และจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนเนี่ยไม่มีใครตอบได้ทนายยังตอบไม่ได้เลยนะคะทุกคนคือมันไม่มีใครรู้มันคาดเดาได้ยากมากเพราะว่าดูแล้วยกตัวอย่างเช่นนะ การอ่าให้อ่านิรโทษกรรมเนี่ย คือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะแล้วจากขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมการเตรียมงานเตรียมขั้นตอนแล้วก็เตรียมคนน่ะเตรียมคนในการทำงานนะ อย่างณตอนนี้ที่ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งสถานทูตเนี่ยมันก็มีมีเคส backlog เคสค้างอ่ะใช่ไหมสถานทูตก็ยังไม่ยังไม่ได้สัมภาษณ์อีกต้องหลายเคส ยู เอส ซี ไอ เอส ก็ยังไม่ได้อนุมัติเคสอีกต้องเป็นล้าน คือมันมีเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้เป็นไปได้เนี่ยจะต้องไปเพิ่มเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ในการอนุมัติวีซ่าทุกๆจุดเลยใช่ปะอืมแล้วเพิ่มเจ้าหน้าที่มันก็หมายถึงว่าอยู่ต้องเพิ่มเงินเพิ่ม funding เข้าไปอีกถูกปะคะแล้วในเรื่องของเขาเรียกว่าเนี่ยจะให้วีซ่าเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการที่ แก้กฎหมายเป็นการรื้อกฎหมายออกมาแก้ประธานาธิบดีโจไบเดนคนเดียวทำไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนทำได้เนี่ยก็คือการเซ็น executive order ใช่ไหมคะ อย่างอ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนทำได้ ก็คือการยกเลิกวีซ่าแบน หรือไอ้ที่เราเรียกว่าไอ้ proclamation หนึ่งร้อยสิบสี่เนี่ยที่ไม่ให้คนต่างด้าวเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาอันเนี้ย โจไบเดนทำได้โดยการเซ็น executive order นะหรือแม้แต่กระทั่ง แต่แต่แต่ว่า ท่านประธานาธิบดีจะทำหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในอเมริกาตอนนี้เนี่ยมันก็แย่มากแล้วก็เศรษฐกิจในประเทศสหรัฐอเมริกาแม่งก็โคตรตกต่ำแล้วคนที่ตกงานอเมริกันที่ตกงานแม่งก็โคตรเยอะเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยจะเซ็นเขาเรียกว่ายกเลิกไอ้แบนตัวนี้เนี่ยโอกาสความเป็นไปได้ณตอนนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ มากๆนะคะทุกคน ประธานาธิบดีโจไบเดนอาจจะปล่อยให้แบนตัวนี้ หมดอายุไปเองก็ได้มันจะหมดอายุวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะคะเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปเออว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือในวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมที่จะถึงเนี้ยวันศุกร์หน้าเนี่ยก็จะเป็นวันที่อ่ามันจะมี agenda จะเป็นปฏิทินที่ตารางงานของประธานาธิบดีโจไบเดนที่เขาจะเข้ามาดูเรื่อง immigration ทั้งหมดเราก็คอยติดตามข่าวนี้แล้วในการที่จะผ่านร่างกฎหมายตัวนี้ออกมาเนี่ยมันจะต้องผ่านสภาคองเกรสใช่ปะคือขั้นแรกเนี่ยของไอ้ตัวบทกฎหมายเนี่ยสมมติว่าตอนนี้ยื่นยื่นบิลไปแล้วใช่ไหมเราอย่างแรกเลยเนี่ยมันต้องผ่าน House of Representatives หรือที่เรียกว่าสภาผู้แทนราษฎรพี่โมจะเรียกสั้นๆว่า House นะก็คือว่าสสเนี่ยจะต้องโหวตก่อนจะต้องโหวตบิลนี้ให้ผ่านเกินครึ่งก็คือจะต้องได้ประมาณสองร้อยสิบแปดคะแนนเสียงจากเสียงทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบห้าเสียงนะ สมมุติว่าถ้าภายใน House เนี่ยโหวตผ่านแล้วใช่ปะก็จะส่งต่อไปให้ที่ Senate Senate ก็คือวุฒิสภาทางสวเนี่ยจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคนก็จะต้องโหวตให้ได้ห้าสิบเอ็ดเสียงเป็นอย่างต่ำนะบิลนี้ถึงจะผ่านและตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าไอ้สองขั้นตอนนี้นะมันโคตรยากและมันจะโคตรนานถ้าเกิดว่า House มีการขัดแย้งเข้าไปข้างในว่าบิลตัวนี้มันไม่โอเคอะไรอย่างงี้ใช่ไหม House ก็อาจจะไม่ผ่านออกมา แล้วมันก็จะไม่ไปถึง Senate ไงอ่ะแล้วสมมุติถ้าเกิดมันไปถึง Senate แล้ว แล้วมันไปติดอยู่ที่ขั้นตอนของ Senate เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีสวที่แบบว่าไม่เห็นด้วยจำนวนมาก บิลตัวนี้เนี่ยมันก็จะตีกลับไปที่ House อีกนะ House ก็ต้องไปแก้บิลตัวนี้ แล้วถึงจะส่งกลับมาใหม่ มันอาจจะมีการที่แบบว่าส่งกลับไปกลับมาแก้กลับไปกลับมา จนกว่า ทั้ง House แล้วก็ Senate เนี่ยจะมีความเห็นที่ ลงตัวกัน แล้วก็จะได้บิลที่ เรียกว่าร่างกฎหมายที่เหมือนกันเป๊ะๆอ่ะแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าร่างกฎหมาย ออกมาเหมือนกันเป๊ะๆแล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะทำการเป็นเหมือนกับว่าเป็นการลงทะเบียนกฎหมายตัวนี้ ส่งไปให้ที่ประธานาธิบดี ไบเดนเซ็นประธานาธิบดีมีเวลา สิบ วันในการที่จะเซ็นเจ้าบิลตัวนี้เพื่อที่จะออกมาเป็นกฎหมายแล้วก็ใช้บังคับต่อ เพื่อนพี่น้องท่านไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะคะใครคิดว่าบิลตัวนี้เนี่ยจะผ่านสภาคองเกรสได้ง่ายๆภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะมาพูดคุยกันและใครที่คิดว่าไม่น่าจะผ่านก็มาพูดคุยกันอย่าลืมให้เหตุผลด้วยนะคะว่าทำไมถึงคิดแบบนี้นะ อ่ะและทีนี้เนี่ยในส่วนตัวของพี่มดเนี่ยเอาแบบเอาแบบจริงๆเลยนะไม่เพ้อฝันเลยนะคะทุกคนพี่มดมีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากมากยากอ่ะมันยากมากอ่ะยกตัวอย่างเช่นอ่านินิรโทษกรรมใน Amnesty เนี่ยนะคะคือครั้งสุดท้ายเนี่ยที่มีการให้อภัยโทษโรบินฮูดเนี่ยมันปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โอ้โหแม่งโคตรนานน่ะ คือในสมัยประธานาธิบดีโรนัลด์แรแกนนะคะพี่อันนี้คือครั้งสุดท้ายนะแล้วก็คิดดูเด็กแล้วมันก็ไม่มีมานานอีกนี่นะเท่าไหร่อ่ะสามสิบปีแล้วป่ะหรือมากกว่านั้นเออไม่รู้ไปบวกลบคูณหารเอาเองคือมันมันก็ค่อนข้างยากใช่ไหมทุกคนแต่ว่าอ่ามันก็มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนแบบเฮ้ยมันก็น่าจะหวังอ่ะใช่ไหม โอเคแล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยก็คืออ่าในเรื่องของอ่ายกตัวอย่างเช่น DV Lottery เนี่ย DV Lottery ที่จะเพิ่มวีซ่าให้จาก ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน วีซ่าเป็น แปดหมื่น เนี่ยถามว่าอ่า อ่า มันจะทำได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ยังไม่รู้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ แม่ง ดี วี สองพันยี่สิบ เนี่ยเคสที่ค้างอยู่อ่ะ อีก เก้าพันเก้าสิบห้า เคสเนี่ยจะทำยังไงก็ยังไม่รู้เลยแล้ว ดี วี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ได้วีซ่าได้เลือกเลือกกันมาเนี่ยยังไม่มีเคสไหนได้สัมภาษณ์ยังไม่มีเคสไหนอนุมัติได้เดินทางเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาเลยสักเคสใช่ไหมก็คือยังติดแงกอยู่เลยเนี่ยคือประมาณว่าอันนี้คือคิดนะเหมือนกับว่า คือช่วยสะสาง ดี วี สองพันยี่สิบ กับ ดี วี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้เสร็จสิ้นก่อนป่ะคือทำให้เสร็จก่อนป่ะที่จะมาแบบว่ามามามาบอกว่าจะเพิ่มโควต้าให้อะไรแบบนี้คือบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันรู้สึกว่าแบบมันไม่ make sense ไง อ่ะนะอันนี้ก็คืออันนี้คือในความคิดเห็นพี่มดนะใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็มาพูดคุยกันนะ <laughs> เอออย่าด่ากันนะเว้ยโอเคก็ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่พี่มดอยากจะเอามาพูดคุยให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะ ใครดูจบตบมือให้ตัวเองนะจ๊ะ คลิปยาวมาก แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงนาทีนี้นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลาพี่มดอัปโหลดคลิปใหม่นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีวันดีๆ อยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะจ๊ะ บ๊ายบาย